ขึ้นไป
ค่ะ
เลยไปถึงรัฐบาลและสภา
อย่างที่เหมือนผู้ตรวจการแผ่นดินที่เวลาที่มาในรายการเนี่ยก็จะบอกว่าถ้าเราบอกไปแล้วว่าหน่วยงานนี้ให้เขาปฏิบัติตามแล้วเขาเกิดไม่ปฏิบัติเราก็จะบอกชั้นที่มันสูงมากกว่านั้นนะคะอย่างเช่นรัฐมนตรีที่ดูแลเกี่ยวข้องหรือว่านายรัฐมนตรีที่ดูแลเกี่ยวข้องนะคะ
ครับ ครับผมครับ ครับ นายกหรือว่าเข้าสภาไปเลยเข้าสภาไปเลย
นะคะ
แล้วนอกจากนั้นก็เอามาบอกเล่าประชาชนว่าดื้อ
อืม
ทำไมดื้อนักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
หรือคือเรามีสิทธิ์ที่จะบอกกับสาธารณชนว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะนี้เราวินิจฉัยว่าอย่างไร
ครับกฎหมายครับ ครับ ครับ
นะคะถ้าเขาไม่ทำตามแต่อำนาจหน้าที่ในการที่จะสั่งการเลยผู้ตรวจการไม่มีอำนาจหน้าที่ขนาดนั้น
ไม่ได้ครับ ไม่มีอำนาจเพราะเราไม่ใช่ฝ่ายบริหาร
ค่ะ อืม
อันนี้ต้องเคารพหลักบริหารราชการแผ่นดินเขา
ค่ะ
นะครับ คือต้องเข้าใจว่า
อืม
ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยไม่ใช่รัฐบาล
ค่ะ อืม แต่ก็ถือว่าเป็นที่หนึ่งที่ประชาชนสามารถที่ไปร้องทุกข์ได้แล้วเราก็พยายามที่จะแก้ปัญหาให้กับเขา
นะครับ ครับ ก็กฎหมายตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาเพื่อให้เป็นอิสระในการติดตาม
ค่ะ อืมอืม
การทำหน้าที่หรือการไม่ที่ของทางราชการ
ค่ะนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการยื่นคำร้องอะไรยื่นคำร้องที่จะส่งเข้ามายังผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งมันก็มีสองหรือสามทางใช่ไหมคะก็คือหนึ่ง
ครับครับครับ มีหลายทางนะท่านนะ
ค่ะ
คือร้องด้วยวาจาโอเคนะเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็มีปัญหาตรงที่ว่าร้องด้วยวาจาเนี่ยนะครับมันลอยลม
อืม ค่ะ อืม
นะมันลอยลมนะ
ค่ะ
คือมีปัญหาคือร้องด้วยวาจา เจ้าที่ก็ต้องมาบันทึก
อืม
แล้วเวลาเซ็นเนี่ยใครลงนาม
ค่ะ
จะเซ็นกับเราด้วยหรือเปล่า
อื ม
นะครับไอ้ตรงนี้มีปัญหา
ค่ะ
ซึ่งผมเรียนว่าบางกรณีเนี่ย ไม่กล้าลงนาม
อืม
หรือลงนามแบบ เป็นทุกข์นะ
ค่ะ
บางทีเราก็ต้องดูถ้ามันมีหลักฐานอื่นแวดล้อมเห็นว่ามีความเป็นไปได้หรือมีน้ำหนัก
อืม
มันอยู่ที่ผู้บัญชาจะสั่งการให้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนไหมแล้วก็ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการต่อไป
ค่ะ อืมนะคะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้บางทีการไม่ลงนามการไม่แจ้งที่อยู่จริงนี่ก็ อาจทำได้ถ้าจำเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ได้ห้ามแต่ว่าน้ำหนักมันจะน้อยไปหน่อย
ค่ะ อืม นะคะ
แล้วก็ที่มีอันที่สำคัญที่สุดคือ ที่อยู่ต้องชัดเจนนะครับเพราะว่าเรารับเรื่องปั๊บเราต้องส่ง
อืม ค่ะ
แจ้งกับผู้ร้องว่า เรารับเรื่องเรียนหรือไม่รับ
อืมแล้วเราก็
เพราะกรณีไม่รับก็มี
ค่ะ
ไม่รับเพราะผิดต่อขัดกฎหมาย
หรือว่าบางทีเราต้องกลับไปเช็คกับคนที่ต้นเรื่องที่ส่งเรื่องเข้ามาอีกว่าชื่อที่อยู่ถูกต้องหรือเปล่าด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ครับ ครับ ผมเคยเจอที่นนทบุรีขอไปออกที่พอร้องเสร็จปั๊บย้ายบ้านหนีเลย
อืม ค่ะ
เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์
โอ้แบบนี้ก็ไม่ได้
ไม่ใช่โหเราตามตั้งเกือบปีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามตามที่สุดแล้วคือ ถูกขู่ฆ่า
อื
เพราะว่าไปร้องหน่วยงานซึ่ง
ม
มีอำนาจแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเข้าแล้วก็มันก็มีบ้างเหมือนกันนะซึ่งก็เห็นใจว่าอันตราย
อืม ค่ะ อืม
แต่อย่างไรก็ตามนั้นก็เราก็ต้องพยายามติดตามหาผู้ร้อง
ค่ะ
แล้วก็ขอคำยืนยัน
อืม
ก็ใช้เวลาพอสมควร
ค่ะนะคะก็คือพอส่งเรื่องไปแล้วคือหลายคนสงสัยว่าพอส่งเรื่องไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วตามขั้นตอนที่ทางดรบอกมาแล้วแต่ว่า
นะครับ
พอเข้าไปแล้วเนี่ยสู่ผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วเนี่ยกระบวนการเรื่องของการรับเรื่องการดำเนินการต่อเนี่ยมันดำเนินการไปยังไงถึงไหนต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการเรื่อง
ตอบไม่ได้ ก็กราบเรียนท่านผู้ชมนะครับมันตอบยากนะครับบางเรื่องใหญ่แต่ว่ามีความร่วมมือ
ค่ะ อืม อืม
มีความเข้าใจ
ค่ะ
ง่ายนิดเดียว
อืม
มันเร็วนะครับบางที ไม่ได้ทำหนังสือเลย
บางเรื่องคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องยากแต่ปรากฏว่าผ่านมาไม่กี่อาทิตย์กี่เดือนอาจจะได้ผลสรุปแล้ว
บางเรื่อง
ค่ะ
2 วันเอง
อืม
เพราะว่าเข้าใจ
ค่ะ
นะครับเข้าใจผิดหรือเข้าใจแล้วพอโทรศัพท์บางทีแค่โทรศัพท์ถามหน่วย
อืม
เขาบอกเอ้าไปทำแล้วหรือจะไปทำให้
ค่ะ
ผู้ร้องก็งั้นถอนเรื่องให้ก็มีเพราะนั้นมันอธิบายไม่ได้ว่าเร็วช้ามากน้อยแค่ไหนอยู่ที่องค์ประกอบหลายอย่าง
อืม ค่ะ อืม
ที่สำคัญคือ ผู้ร้องเองกับหน่วยงานที่ถูกร้องนั้นนะครับเข้าใจกัน
ค่ะ
เร็วช้ามากน้อยแค่ไหนนี่ที่สำคัญที่สุด
อืมแต่ว่ายืนยันว่าผู้ตรวจไม่มีการค้างเรื่องดองเรื่องไว้แน่นอนคือหลังจากส่งมาแล้วก็จะมีการจำหน่ายจ่ายแจกไปตามหน่วยงานกองต่างๆที่รับผิดชอบหรือเปล่าคะ
ผมเรียนตามความเป็นจริงนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่มีเขาอยากดองเรื่องครับเพราะว่าวันที่มันบังคับนับเวลาแต่ว่าจะเรียนของผู้หญิงเลยคือว่า
อืม ค่ะ
เรื่องเข้ามาทุกวันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เจ้าที่รับสำนวนเขาก็ทำทุกวัน
อืม
เข้ามากำลังทำไม่หยุดมีเข้ามาแล้ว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 
ค่ะ มันก็เป็นพนันทึกเลยเพราะว่าเรื่องเข้ามาทุกวันทุกคนมีเรื่องมีความทุกข์ทั้งนั้น
มัน ทำยังไงนะครับ เขาหรือแม้ ไม่ทุกวันแต่ทุกสัปดาห์ หรือเมื่อขณะเดียวกันมีเรื่องอื่นต้องไปทำ
อืม ค่ะ
อย่างนี้อย่าขอโทษเดี๋ยววันนี้สั่งให้ผมมาขออภัยนะครับผมมาวันนี้ครึ่งวันผมทำอะไรไม่ได้ละ
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าต้องไปปฏิบัติหน้าที่อื่น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราสำนวนเนี่ยมันเป็นสำนวนที่ ผมว่าทางคดีเนี่ยมันต้องใช้ความนิ่งนะ
ค่ะ
ใช้ความ รอบคอบละเอียดละออหลายอย่างเนี่ย ต้องใช้เวลาครับ
ค่ะ
ไอ้เรื่องดองไม่มีหรอกครับแต่ปัญหาคือจะให้เร็วทันใจมันก็ต้องเข้าใจกัน
อืม ก็ไม่ได้ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง
มันก็ไม่ควรคือต้องให้เวลาซึ่งกันและกันและเข้าใจกัน
อืมค่ะ
วันนี้จะบอกว่ายื่นปั๊บอาทิตย์หนึ่งเสร็จ
คือบางเรื่องที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันปมมันอยู่หลายๆปมก็ต้องมาช่วยกันแก้ช่วยกันแก้ไขเราก็ช่วยไกล่เกลี่ยไปช่วยส่งไปหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้ก็ต้องรอนิดนึง
มันไม่ง่าย มันใช่ ครับ โทรศัพท์ใช้เวลานะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ทำบันทึก ทำจดหมายใช้เวลาทั้งสิ้นการนัดพบการประชุมหารือใช้เวลาวันเวลาผ่านทุกนาที
อืม
เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าเร็วนั่นครับแหมมันยาก
อืมค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเข้าใจกันเนี่ยนะครับ
ค่ะแป๊บเดียวนะคะ
ดีกว่า แม้เป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์อย่างเข้าใจแล้วมีความสบายใจคือมันมีกระบวนการเดินหน้าไป
อื ม ค่ะ อืม
ผมเข้าใจว่าเจ้าที่ทุกคนเขารับผิดชอบ
ค่ะ
เพราะทุกคนก็มีความเสี่ยงต่อคดีอาญานะ
อืม เสี่ยงหมดเพราะเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของคดีอาญาทั้งนั้นที่รับเรื่องมา
เสี่ยงครับ ผม เรียนตรงผมสงสารตัวเองกับพรรคพวกที่ทำสอบสวนกระต่ายไป
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ว่ามันเป็นภารกิจที่ มีความเสี่ยงสูงกับ
อืม
บางทีผู้ร้อง ไม่ยอมเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ย
อืม
ร้องเรียนปังเดียว เสร็จเลยครับเขาถูกดำเนินคดีเอง
อืมนะคะค่ะแล้วระหว่างเรื่องที่ดำเนินการไปแล้วเนี่ยหลายคนงหลายคนคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะสามารถไปทวงถามคดีกับผู้ตรวจการได้เลยหรือเปล่า
อ๋อได้เลย ได้ครับก็คือติดต่อหมายถึงว่า
ค่ะ
เวลาปฏิบัติการเนี่ยครับผู้ตรวจการก็จะมอบให้เจ้าที่รับผิดชอบสำนวนดำเนินการไปก็จะมีเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ อืม
ของเจ้าที่ที่รับผิดชอบติดต่อกัน
ค่ะ
โดยหลักการก็จะโทรศัพท์กันคุยกัน
อืม
แต่จริงๆคือจะมีหนังสือโต้ตอบ แจ้งผลเป็นระยะระยะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็สามารถติดต่อกันได้ ทั้งผู้ร้องผู้ถูกร้องแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเรามีหน้าที่ต้องฟัง
ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือถูกร้องนะครับเขาชี้แจง
ค่ะ
แล้วก็มีระยะเวลาเลย15
อืม
วัน 30 วันแล้วแต่มีกฎหมายกำหนดไว้
ค่ะ อืมก็คือสามารถคือมันจะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องของท่านอยู่แล้วท่านสามารถที่จะยกหูถามหรือว่าจะมีหนังสือส่งเรื่องร้องเรียนตามกำหนดลำหนดเวลาระยะเวลาของเขาอยู่แล้วด้วยนะคะอย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยถ้าใครส่งเรื่องไปร้องกับผู้ตรวจแล้วเนี่ยมันจะมีระยะระยะของเขาอยู่ว่าเขาจะต้องแจ้งเรื่องว่าดำเนินการถึงไหนยังไงสามารถที่จะสอบถามเรื่องได้
คือไม่ใช่ว่า ครับ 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 ครับครับ ครับ
แต่ถ้าเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของคดีความกันด้วยล่ะคะถ้าเรื่องที่ติดอยู่ในศาลเนี่ย
จบเลย
ผู้ตรวจการสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ไหม
จบ จบเลยครับ
จบเลยเหรอคะ
จบให้ยุติฮะยุติเลยเพราะว่าเป็นเรื่องที่ว่ากฎหมายกำหนดไว้ว่าถ้าไปถึงศาลปั๊บนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
บางท่านไม่ยอมแจ้งเราก็ตามเรื่อยไปเหมือนฝ่าจะรู้ที่เอาอยู่ในศาล
อืม อื
กฎหมายบังคับให้เราหยุดนะครับหยุดการดำเนินการ
ม คือเราถือว่าเราให้กระบวนการยุติธรรมในศาลเป็นใหญ่ใช่ไหมคะคือต้องรอให้กระบวนการเขาดำเนินการไปเราไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงได้
เราต้องเคารพ ครับ ครับครับ หยุดเสร็จสิ้น โอ้ไม่ได้นะก็ต้องเคารพเป็นเรื่องอำนาจอธิปไตยของศาล
อืม ค่ะแล้วถ้าเรื่องที่ในศาลตัดสินแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาสามารถร้องผู้ตรวจได้ไหมคะ
ถึงที่สุดแล้วยัง
ถ้าถึงที่สุดแล้วแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม
มันจบ
คำตัดสินไม่เป็นธรรมกับเขามีเจ้าหน้าที่ อะไรหรือเปล่าซิกแซกหรือเปล่าเขาร้องผู้ตรวจได้หรือเปล่าในเมื่อมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของประชาชนกับภาครัฐเหมือนกัน
มันต้องเคารพศาลนะเคารพศาลฎีกาทีนี้วันนี้ผมไม่ได้ว่าไอ้ช่องทางนี้เขาไม่ได้ห้าม
อืม ค่ะ ค่ะ
คือถึงแม้ว่า ศาลตัดสินไปแล้วผมมองนะผมมองเชิงแบบในเชิงปรัชญา
ค่ะ
ถ้าหากประชาชนเห็นว่า ไม่เป็นธรรม
อืม
จะโดยอะไรก็ตามนะครับโดยกฎหมายโดยคำพิพากษาอะไรก็ตามนะครับ
ค่ะ
ไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยไอ้คำร้องเหล่านี้
อืม ค่ะ
อาจจะแปลงมาเป็น เหมือนกับปัญหาซึ่งสำนักผู้ตรวจอาจจะหยิบยกขึ้นมาศึกษา
ค่ะ
เพื่อเสนอรัฐบาลหรือสภาให้ในการปรับแก้กฎหมายหรืออะไรก็ตามซึ่งเหล่านี้ผมเป็นประโยชน์
อืม ค่ะ อืมก็คือเราไม่ได้ร้องอาจจะคนที่จะส่งคำร้องเนี่ยไม่ได้ร้องศาลแต่อาจจะร้องจากที่หน่วยงานภาครัฐอื่นๆอีกมากมายที่มันอยู่ในสำนวนเนี่ยแบบนี้ได้ใช่ไหมคะก็คือเราสามารถมาดูสับเซตได้อีกทีหนึ่งมันมีปลีกย่อย
นะครับ ครับครับ
ที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราละเมิดศาลแต่อย่างใดใช่ไหมคะแต่ว่าก็ถือว่าผู้ตรวจเนี่ยก็เป็นกระบวนการหนึ่งแหละเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สามารถที่จะร้องช่องทางหนึ่งค่ะ
ครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งสามารถ นำเสนอความไม่เป็นธรรมเนี่ยฮะไปสู่รัฐสภาหรือรัฐบาลได้
อืม อืมนะคะก็คือถ้าใครคิดอะไรไม่ออกรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่ได้รับความเป็นธรรมกับหน่วยงานภาครัฐหรือเปล่าก็ร้องเข้ามาที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ผมว่าเป็นช่องทางที่ดีที่สุดช่องทางหนึ่งนะเพราะว่าเป็นช่องทางที่เปิด
ค่ะ
ไม่เสียตังค์ด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถจะปรึกษาหารือกันได้อย่างสะดวก พูดจากันได้โดยตรง
ค่ะ
เราสามารถทำให้พบคู่กรณีได้
อืม
อะไรต่างๆได้เนี่ยแล้วก็เป็นลักษณะที่ว่า เยียวยาแก้ไขปัญหาความไม่เป็นธรรม
ค่ะ อืมนะ
นะครับแล้วก็เหมือนกับมีคนกลางคอยดูแลแก้ไข
อืมนะคะ
นะครับ นอกจากนี้เวลามองเนี่ย ตอนนี้ผู้ตรวจมองเลยกฎหมาย
อืม
ถือกฎหมายเป็นหลัก
ค่ะ
แต่มองเลยไปถึงความเป็นธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามซึ่งท่านหน่วยงานปกติเนี่ยเขาจะถือว่าเขามีอำนาจตามกฎหมายนะ
ค่ะ
เขาบังคับใช้กฎหมายนะ
อืม
ไปดูไปถึงเขานะแต่ผู้ตรวจจะไปมองว่าด้วยว่า
ค่ะ
แหมดูไปแบบนี้มัน ขาดเกินหรือเปล่า
อืมค่ะ
นะครับมันควรไม่ควรในเวลานี้สำหรับประชาชนตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมว่ากรณีที่ท่านพูดถึงเรื่องการตัดถนนเหมือนกัน
อืม ค่ะ
น่าศึกษาแล้วน่าจะเอาไป
อืม
มาช่วยกันดู
ใช่
นะครับ
นะคะว่ามันมีผลกระทบโดยตรงหรือเปล่าและค่าชดเชยค่าเสียหายเขาได้กับที่ต้องได้หรือเปล่าด้วยนะคะ อันนี้คงต้องรอให้ทางนั้นมายื่นกับทางผู้ตรวจการและให้ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ไปดูเรื่องราวว่าจะส่งหน่วยงานไหนลงไปตรวจสอบยังไงด้วยแต่ก็ยังไงก็ตามเนี่ยก็คือพอนึกอะไรไม่ออกนึกถึงผู้ตรวจการเป็นสิ่งแรกเลยนะคะในการที่จะร้องเข้ามา
เดี๋ยวต้องมา ครับ ขอให้นึกถึงด้วยความเมตตาแล้วกัน <laughs> นะครับเพราะว่า
<laughs> ไม่
คือ
ค่ะ
นึกด้วยความเข้าใจว่าเราก็เป็นหน่วยงานรัฐซึ่งต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
ค่ะ
แล้วบางท่านเนี่ยมาร้องปั๊บเนี่ยคาดหวังให้เราเข้าข้าง
อืม
สงสารนะครับเพราะว่ามันเข้าข้างไม่ได้ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ใช่ทนายความของท่านนะครับ
ค่ะ อืม
แต่เป็นคนกลางของบ้านเมือง
อืมนะคะ
ที่ จะดูแลความเป็นธรรมให้กับบ้านเมืองนี้
ค่ะ
ว่าเราไม่ใช่ทนายของฝ่ายใด
อืมค่ะ
มันก็ต้องขอพระกรุณาให้เข้าใจตรงนี้ด้วยแล้วก็เอ็นดูเราหน่อย
อืมนะคะ อืมเอ็นดูเอ็นดูกันมากๆนะคะเพราะว่าทางผู้ตรวจการเนี่ยจะเป็น
แล้วก็ช่วยเอ็นดูด้วยครับเมตตาด้วยเข้าใจกัน
เป็นหน่วยงานหนึ่งเป็นช่องทางหนึ่งแหละที่จะร่วมไปเข้าไปไกล่เกลี่ยร่วมเข้าเป็นคนกลางถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็พร้อมที่จะพาคุณเข้าไปในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปพูดคุยกันนะคะเพื่อให้ปัญหาจบ
ครับ ครับ เป็นตัวคนกลางซึ่งมีอำนาจที่จะเรียกเอกสารมีอำนาจที่ให้ชี้แจง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ความเป็นกลางในชัดเจน เพราะว่าบางทีเราไปผ่าน
ค่ะ
ขออภัยนะผมไม่ก้าวล่วงครับอย่างท่านผู้แทนราษฎรหรืออะไรก็ตามนี่นะ
ค่ะ อืม
เป็นผู้แทนของเราก็เจนเนี่ยผมเคารพสภาผู้แทนราษฎรนะแต่ถ้าบางกรณีเป็นเรื่องของพรร
ค่ะ อืม
ครัฐบาลพรรคฝ่ายค้านเนี่ย มันก็ดูยากว่าจะ จะเป็นกลางหรือไม่ในสายตาประชาชน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเขาถึงออกแบบให้มีผู้ตรวจแผ่นดินมาเป็นคนกลางในการดูแลแก้ไขปัญหาเหล่านี้
ค่ะ อืม
มันหน่วยงานของเราก็เป็นหน่วยงานที่ทำงานให้กับสภาด้วยในเวลาเดียวกัน
ค่ะ อืม
แต่เป็นกลาง
นะคะ
นะครับแล้วรักษาภาพพจน์ของสภาในการแก้ปัญหาประชาชน
ค่ะนะคะวันนี้ก็เรียกว่าได้ความรู้เลยทีเดียวนะคะสำหรับ
อีกทางนึง ครับ
ทางเจ้าหน้าที่สอบสวนผู้เชี่ยวชาญนะคะดร.อิสระพัฒน์ธีรพัฒน์สิรินะคะที่มาให้ความรู้ความเข้าใจนะคะในเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินรวมถึงช่องทางในการที่จะส่งคำร้องไปร้องเรียนกับทางผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยนะคะก็ใครที่ฟังอยู่ทางนี้ไม่ได้โทรเข้ามาก็สามารถโทรเข้าไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินได้นะคะเข้าไปสอบถามกันได้ร้องเรียนกันได้ที่เบอร์1676นะคะหรือว่าส่งคำร้องได้ด้วย
ขอวันเวลาราชการ
ขอวันเวลาราชการนะคะตามที่ดร.บอกตั้งแต่เวลาประมาณ
ครับครับ
8:30 น.
ครับครับ
ใช่ไหมคะจนถึงประมาณ 16:30 น.
16:30 ครับ
นะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณดร.อิสรพัฒน์ด้วย
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะที่ให้ความรู้ความเข้าใจนะคะส่วนเราสองคนก็ลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวครับ ครับ